สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ พาเพื่อนๆมาปลูกชะอมนะครับ เพื่อนๆนะ นี่นะครับ ได้ชะอมมาเป็นตุ้มแบบนี้เพื่อนๆนะ นี่นะครับ ดูในกล่องเพื่อนๆรากเดินดีนะครับ นี่นะครับ ก็ก่อนปลูกก็แช่ลงน้ำอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ สัก5 นาทีนะเพื่อนๆนะ แล้วก็มาตัดออกนะครับ คมมากคมมาก จริงๆถ้าได้คัตเตอร์จะดีนะเพื่อนนะ แกะยังไงตุ้มจะไม่แตกนะครับคือแกะจากด้านหลังก่อนนะเพื่อนนะ นี่นะครับ ค่อยๆแกะครับ แล้วดึงมาด้าน ที่เขาแหวกไว้เพื่อนๆ ค่อยๆดึงครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมตุ้มไม่แตกนะครับ ตุ้มนี้ก็จะแข็งแรงนะครับ วิธีการปลูกครับง่ายๆเพื่อนๆห่างกัน50 เซนนะครับอันนี้ห่างเยอะอยู่50 เซนนะครับ ก็ ขุดหนึ่งหน้าจอบเลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็วางเลยครับ ให้ตุ้มอยู่ในดินนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ นะครับ มาแกะอีกตุ้มหนึ่งนะครับ ตุ้มนี้รากไม่ค่อยเยอะนะ ตุ้มที่มีรากน้อยๆนะครับเพื่อนๆต้องใช้ความระมัดระวังในการแกะสูงมากนะครับเพราะว่า ตุ้มมันจะแตกง่ายนะเพื่อนนะ นั่นไงฮะแตกง่ายนะ แต่ไม่มีรากหรอกครับ นี่ครับเบาๆครับ ตุ้มสวยครับ50 เซนครับเพื่อนๆหนึ่งหน้าจอบเลย ขุดขึ้นเบาๆครับ นี่ครับวางไปครับ วัชพืชเอาออกเลยจ้า เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับเพื่อนๆนะต่อจากนี้บ้านพันไม้พอเพียงก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะหมดชะอมบริเวณนี้นะครับเนาะ รัศมีก็ประมาณ100 เมตรนะครับเราก็มีกันหลายต้นอยู่นะครับ วันนี้บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ ขออนุญาตไปแซมข้าวเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เรานะครับบ้านพันไม้พอเพียงเนาะในการนำเสนอการจัดการ สวนของเรานะครับไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆนะเราไปเรื่อยๆเราโตไปด้วยกันครับ นะครับเพื่อนๆดูสังเกตนะครับมัน5 นาทีหรือต้นไม้อื่นที่เราลงไปนะครับ ก็จะโตไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เรานะครับวันนี้บ้านพันไม้พอเพียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ